สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดียามเย็นวันที่สี่เดือนสี่ครับสองห้าหกแปดครับ เวลาประเทศไทย สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีโดยประมาณครับ วันนี้เนื้อหาสาระเนี่ยก็คือตาม topic ที่จั่วหัวในไลฟ์สดทางเพจขณะนี้แหละครับ เพจหนี้ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่าครับโดยจานวานะครับ ก็ตามที่ตั้งเป็น topic ครับ ไลน์นี้จะชี้ให้เห็นข้อแตกต่างการตกเป็นที่ดินของรัฐ พูดง่ายๆตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะครับ วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองเนี่ยนะครับ มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองเนี่ยมันจะมีวิธีการนะฮะตกเป็นที่ดินของรัฐหรือตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ยแตกต่างกันนะครับ แน่นอนว่าการที่จะตกเป็นที่ดินของรัฐได้เนี่ยมันก็ หลักใหญ่ๆนะครับคร่าวๆก็คือเกิดจากการใช้ประโยชน์ร่วมกัน ก็ดีหนึ่งสอง เกิดจากสภาพนะเกิดจาก การสงวนห่วงห้ามตามกฎหมายเกิดจากการอุทิศนะอุทิศโดยตรง อุทิศโดยปริยาย ตัวนี้อุทิศโดยปริยายเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่อยู่เนืองๆอยู่ ขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าอุทิศโดยตรงเนี่ยตัวนี้มันก็ชัดเจนในตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือเนี่ยครับ การพิจารณาว่าที่ดิน ตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทใดบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผลเมื่อตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือ รายนี้ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นที่ดินของ รัฐ ของหลวงและการเพื่อให้เข้าใจง่ายครับ เมื่อเป็นแล้วเนี่ยหลัก หนึ่งที่สำคัญก็คือห้ามโอนครับ ห้ามโอนครับเว้นแต่มีกฎหมายเฉพาะหรือ ใช้ อำนาจตามพระราชกฤษฎีกาโอน หนึ่งห้ามโอนครับเมื่อตกเป็นที่ดินหลวงแล้วหนึ่งห้ามโอนครับสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ย สองครับ ห้ามยึด นะครับ คำว่าห้ามยึดเนี่ยหมายถึงยึดใช้หนี้ตามคำพิพากษานะครับ แต่ไม่ห้ามการยึดถือเพื่อตนเพราะฉะนั้น ที่ดินของรัฐในหลายประเภทเนี่ย บาง ที่บางแห่งเนี่ยก็จะมีการเข้าไปชาวบ้านก็จะมีการเข้าไปยึดถือครอบครองลักษณะนี้เขาเรียกว่าการเข้าไปยึดถือเพื่อตนถ้ายึดถือเพื่อตนปุ๊บเนี่ยถามว่าจับไปอ่า เข้าไปยึดถือครอบครองเนี่ยอ่าแม้จะเพื่อตนเนี่ยอ่ะ สมมติ ยาวนานหลายๆปีครับแต่ไม่ว่าจะครอบครองนานแค่ไหนครับ ก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ในที่ดินครับขึ้น อ้างสู้รัฐสู้แผ่นดินไม่ได้ครับแต่ ระหว่างชาวบ้านชาวช่องด้วยกันเนี่ยอ้างได้ครับใน แต่จะอ้างได้ก็ตนต้องยึดถือครอบครองที่ดินอยู่ด้วยนี่หลักการ ที่สำคัญ ต่อมาครับข้อแตกต่างครับจุดที่เป็นข้อแตกต่างก็คือ การตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือที่ดินของรัฐเนี่ยตาม หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บหนึ่งก็คือ ที่ดินประเภทรกร้างว่างเปล่าหรือที่ดินที่ถูกทอดทิ้งหรือเวนคืนหรือเป็นที่ดินที่กลับมาเป็นของรัฐ โดยตัวบทกฎหมายก็ดีเนี่ยนะครับนี่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยการเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยการใช้ประโยชน์ร่วมกันนะที่ทางสาธารณะทางน้ำทางหลวงอะไรทางเนี้ยที่ทำหลอกทำเลเลี้ยงสัตว์อะไรทำนองเนี้ยเนี่ยครับอยู่พันสามร้อยสี่วงเล็บสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างมันอยู่จุดไหนครับระหว่างวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองพวกที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยนะครับ พวกที่รกร้างว่างเปล่าหรือที่ดินที่กลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นหรือที่ดินที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ที่ดินพวกนี้นะครับการจะนำมาเป็นที่ดินของรัฐหรือตกเป็นที่ดินของรัฐได้เนี่ยต้องมี การประกาศ นะครับต้องมีการประกาศ การสงวนห่วงห้ามการขึ้นทะเบียน นะครับณเวลาปัจจุบันนะครับณเวลาปัจจุบันเนี่ยต้องครับต้องมีแบบนี้ครับถึงจะนำมาเป็นที่ดินของรัฐได้ ต้องมีการประกาศต้องมีการขึ้นทะเบียนตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่ วงเล็บหนึ่งครับพวกที่รกร้างว่างเปล่า วงเล็บสองครับ พวกสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน พวกนี้ นะครับถามว่าการจะเป็นที่ดินของรัฐหรือตกเป็นที่ดินของรัฐมันต้องปักกงประกาศมันต้องขึ้นทะบงทะเบียนหรือเปล่าไม่เลยครับนะครับดูสภาพการใช้ครับดูสภาพการใช้และไม่จำวงเล็บสองเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกนสลก็ได้เพราะมันชัดอยู่ในตัวครับพูดบ้านๆมันชัดแจ้ง รู้เช่นเห็นชาติอยู่ในตัวของมันอยู่ในสภาพการใช้อยู่แล้วอย่างถนนอย่างเงี้ย ทางสาธารณะจะไปออกนสลทำไมครับมันมีบริบทมันมีสภาพแวดล้อมการใช้ รู้เช่นเห็นชาติอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับตัวนี้ภาษาที่ใช้อาจพยายามจะให้มันเห็นภาพคมชัดขึ้นเท่านั้นเองโอเคนะครับก็นี่คือเนื้อหาสาระที่นำมาพูดคุยและบอกกล่าวแล้วแจ้งกันหวังว่า ไลน์นี้จะมีประโยชน์ ที่ทำให้ทุกท่านได้ทราบข้อแตกต่างที่ไปที่มาของการตกเป็นที่ดิน ของ ของรัฐ พวกสาธารณสมบัติของแผ่นดินว่ามันมีที่ไปที่มามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้าง โอเคครับหวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ